สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาเจอกันแล้วครับกับร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับสาขาพระกุจับจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้มีผานเข้ามาใหม่นะครับเป็นผาน สามนะครับ ใบยี่สิบสี่นิ้วตาช้างนะครับ สองสี่สาม เอช นะครับใส่รถรุ่น M นะครับ ใส่รถรุ่น M ครับตัวนี้สภาพสวยนะครับโครงสร้างสวย นะครับผานเพิ่งใช้งานมานะครับ สำหรับผานตัวนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาท นะครับ นะครับสภาพสวยนะครับเดิมดีสวยๆนะครับใบก็เพิ่งไถมานะครับ ก็ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับใครสนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้ครับหรือแวะเข้ามาดูหน้าร้านนะครับอยู่ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับสาขาพระกุจับจังหวัดอุดรธานีครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง ครับก็ฝากกดติดตามนะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ